สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านนะครับเป็นช่องที่จะให้ความรู้และให้กำลังใจสำหรับทีมคนรอ และผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทย ภายใต้คอนเซ็ปต์ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไวนะครับวันนี้ตามหัวหน้าปกคลิปเลยนะครับ คดีอาญาทำยังไงให้ลงโทษสถานให้ศาลลงโทษสถานเบา จนถึงรอลงอาญาได้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอก 4 เทคนิคง่ายๆก่อนอื่นนะครับฝากกดหัวใจกดแชร์ กดไลค์กดติดตามกดสั่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่องนะครับแล้วเราจะได้เอาความรู้และกำลังใจให้กับทีมคนรอและผู้ต้องขังทั่วประเทศเลยนะไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ4ข้อง่ายๆที่จะทำให้ศาลพิพากษาลงโทษสถานเบาจนถึงรอลงอาญา4ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพูดถึง4หัวข้อก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบาย1เยียวยาแก่ผู้เสียหายนะครับ2สำนึกผิดนะครับ3ขอให้ศาล สั่งให้เจ้าพนักงานคุมประพฤติสืบเสาะพินิจนะครับสืบเสาะพินิจไม่ใช่สืบเสาะเพื่อพักโทษเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ4แถลงประกอบคำรับสารภาพนะครับเพื่อทั้งหมดทั้งมวล4ข้อนี้เพื่อให้ศาลพิพากษาลงโทษสถานเบาจนถึงรอลงอาญาบอก4ข้อไปแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่1ลงรายละเอียดลึกๆกันข้อที่1นะครับเยียวยาแก่ผู้เสียหายนะไม่ว่าจะเป็นคดีที่มีคดีผู้เสียหายเนี่ยก็คือเช่นลักทรัพย์นายจ้างยักยอกคดีเกี่ยวกับเงินคดีที่มีผู้เสียหายอ่ะง่ายๆเลยคดีเพศทุกอย่างที่มีผู้เสียหายนะครับส่วนคดีที่ไม่มีผู้เสียหายเนี่ยเช่นคดียาเสพติดที่เป็นอาญาแผ่นดินมีโจทก์เป็นอัยการทั้งหลายเนี่ยไม่จำเป็นทั้งหมดทั้งสองคดีทั้งสองรูปแบบคดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทั้งหมด4ข้อตามที่ผมบอกนะคืออย่างน้อยมีสักครึ่งหนึ่งก็มีเหตุผลที่จะทำให้ศาลลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญาได้ไปที่ข้อแรกกันเลยข้อแรกคือการเยียวยานะ พอคดีที่เรามุดว่ามีเจ้าทุกข์เนี่ยนะชกต่อยทะเลาะวิวาทเพศหรือฆ่ากันเนี่ย ถ้าเจ้าทุกข์เขาเรียกมาค่าเสียหายไม่ใช่เวอร์วังเรียกสัก1 ล้านไปต่อยทีเดียวเรียก1 ล้านแต่ทีเดียวเรียก1 ล้านก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะสมมติว่าอยู่ที่100,000เราอาจจะเอาเงิน10,000หรือ 15,000 บาทเนี่ยไปให้กับเจ้าทุกข์ถ้าเจ้าทุกข์รับก็จบไปแต่ถ้าทุกข์ไม่รับเราเอาเงินไปวางกับศาลครับ เอาเงินไปวางกับศาลแล้วแสดงเจตจำนงว่าเราจะไม่รับเงินคืนเพื่อให้เจ้าทุกข์มารับเงินไปอย่างน้อยศาลนะครับจะเห็นกับประโยชน์อันนี้เห็นแก่การสำนึกผิดว่าเราเยียวยานะครับแล้วจะมีผลน้ำหนักถ่วงเบาเพื่อให้ลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญาในส่วนของคดียาเสพติดเราอาจจะเยียวยากับรัฐไม่ได้แต่เราอาจจะสิ่งอื่นใน4ข้อนี้เพื่อเป็นการชดเชยได้นะครับ ไปต่อกันข้อที่2ครับข้อที่2คือการสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำไม่ว่าจะคดีอะไรมีเจ้าทุกข์หรือไม่เจ้าทุกข์คดียาเสพติดหรือคดีชีวิตคดีทรัพย์ทุกคดีย้ำว่าทุกคดีนะครับถ้าเราสำนึกผิดนะครับในสิ่งที่กระทำก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนรับสารภาพเนี่ยก็จะลดลงอีกครึ่งหนึ่งของโทษอาจจะเป็นเหตุผลให้ศาลพิพากษาลงโทษสถานเบาจนถึงรอลงอาญาได้นะต่อไปข้อที่3นะครับมีพระราชบัญญัติคุมประพฤติพ.ศ. 2559 มาตรา 30 นะครับศาลสามารถมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่คุมประพฤตินะครับไปทำการสืบเสาะพินิจสืบเสาะพินิจเนี่ยไม่ใช่สืบเสาะที่จะทำพักโทษอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะสืบเสาะพินิจเนี่ยคือก่อนตัดสินสืบเสาะหาอะไรบ้างครับสืบเสาะหาประวัติพฤติกรรมอายุการทำงานเหตุผลสุขภาพจิตการศึกษาองค์ประกอบของครอบครัวหลายๆอย่างไม่จำเป็นต้องเขาอาจจะไม่ได้ถามแค่เจ้าทุกข์จำเลยอย่างเดียวจะถามเจ้าทุกข์ถามคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเอาองค์ประกอบทั้งหมดนั้นนะครับมาประกอบแก่การตัดสินคดีลงโทษสถานเบาจนถึงรอลงอาญาอันนี้มีผลถูกต้องไหมฉะนั้นเราสามารถร้องขอต่อศาลเพื่อให้สืบเสาะพินิจได้นะครับต่อไปไปข้อที่4นะครับข้อที่4คืออันนี้สำคัญคือแถลงการประกอบคำรับสารภาพแถลงประกอบคำรับสารภาพก็คือเหมือนเอาข้อ1ถึงข้อ3เนี่ยเอามารวมเป็นข้อ4 เราแถลงให้ศาลเห็นครับ ว่าเราสำนึกผิดนะเราเยียวยาแล้วนะครับ เราทำสืบเสาะแล้วนะครับ หาข้อเท็จจริงของแหล่งข้อมูลคดีทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบในการลงโทษสถานเบาจนถึงรอลงอาญาได้ ไม่ว่าจะคดีอะไรก็ตามนะครับ การแถลงประกอบคำรับสารภาพนะครับ การแถลงประกอบคำรับสารภาพอย่างที่ผมบอกทั้ง 4 ข้อเนี่ยรวมมาก็คือการแถลงประกอบคำรับสารภาพคำประกอบคำรับสารภาพก่อนตัดสินเนี่ยอะไรได้บ้าง จริงๆการประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนอกก่อนจะตัดสินแล้วนะครับ ตอนอุทธรณ์ตอนฎีกาเราก็ทำได้นะ การแถลงประกอบคำรับสารภาพมีองค์ประกอบอะไรบ้างหนึ่งสาเหตุแห่งการกระทำผิดนะครับ สาเหตุแห่งการกระทำผิดทำไปเพราะอะไรครอบครัวยากจนเลยจำเป็นต้องขโมย ไม่มีจะกิน หรือทำไปเพราะว่าต้องการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะสำหรับทุกคดีนะสองการเยียวยาผู้เสียหายเราเยียวยาบรรเทาทุกข์อะไรไปบ้างแล้ว หรือคดียาเสพติดเราอาจจะแบบว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราเคยเข้าอบรมเกี่ยวกับบำบัดยาเสพติดการขับรถชนตายเราอาจจะแบบว่าปฏิญาณจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตอันนี้ก็คือการบรรเทาทุกข์และการเยียวยานะครับสามเราไม่เคยกระทำผิดมาก่อนชีวิตนี้เราใสๆเลยนะเราไม่เคยกระทำความผิดอะไรมาก่อนก็เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันในการประกอบคำรับสารภาพสี่ประวัติความประพฤติความดีตลอดมาเราอาจจะเคยบริจาคโลงศพเปิดโรงทานบริจาคเลือดช่วยเหลือสังคมนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นประโยชน์ให้แก่ศาลลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญาได้นะครับต่อไป5อายุยังน้อยการศึกษายังน้อยหรือกำลังศึกษาอยู่หรืออะไรก็ตาม วุฒิภาวะยังน้อยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประกอบได้เหมือนกัน6การกระทำผิด ขาดสติไปชั่วขณะนะครับอาจจะทำไปด้วยต้องการแต่เงินหวังขาดสติสัมปชัญญะหรือชกต่อยเขาขึ้นไปหรืออารมณ์ทางเพศหรืออะไรก็ตามต่อไปนะครับ การมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แก่มีโรคป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรืออะไรก็ตามอันนี้ยกตัวอย่างนะแล้วก็มีลูกเล็กมีภาระหนี้สินอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประกอบได้เหมือนกันครับส่วนข้อ8มีเหตุผลอื่นๆให้แก่ศาลปราณีเพื่อให้ลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดมาคือมาตรา78นะครับเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้ศาลรอลงอาญาหรือลงโทษสถานเบานะสำหรับการแถลงประกอบคำรับสารภาพซึ่งอย่างที่ผมบอกการแถลงประกอบคำรับสารภาพก็คือเอาข้อ1ถึงข้อ3เนี่ยเอามารวมเป็นข้อ4นะมันช่วยได้จริงๆหลายๆคนนะรู้ด้วยสิ่งนี้มันทำได้นะอย่างที่ผมบอกไป4ข้อนี้แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าตามหัวข้อคลิปคือทำตอนไหนคดีอะไรทำอะไรบ้างและทำยังไงและใครทำได้บ้างเรามาเริ่มที่ทำตอนไหนคือการแถลงประกอบคำรับสารภาพทั้ง4ข้อเนี่ยนะครับที่เรามารวมเนี่ยคือทำก่อนตัดสินก่อนที่จะมีตัวเลขศาลตัดสินมานะครับนะถ้าทำหลังตัดสินชั้นต้นแล้วเรียกอุทธรณ์ก็ทำได้ฎีกาก็ทำได้คือทำได้ทุกขั้นตอนนะ อันเนี้ยตอบคำถามไปแล้วว่าทำตอนไหนคือหลังจากพนักงานสอบสวนส่งเรื่องแจ้งความเราเราต้องประกันตัวนั่นคือเราเริ่มทำได้เลยครับนะไปบวกกับสิ่งที่อัยการฟ้องเข้ามาด้วยนะคือง่ายๆผมจะยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับคือโดยปกติคดีทั่วไปถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะ ตำรวจก็ส่งพนักงานสอบสวนก็ส่งคำฟ้องเราไปให้อัยการอัยการก็ฟ้องเราตามมาตรานู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งเข้าสู่กระบวนการศาลศาลจะพิจารณาตามคำฟ้องอันนั้นคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรเราเขียนแถลงทั้งหมด4ข้อที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเยียวยาสำนึกผิดสืบเสาะพินิจหรือประกอบคำรับสารภาพรวมไปแล้วศาลอันนี้เอกสารเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการตัดสินศาลก็จะอ่านของเรามันก็จะโน้มน้าวเหมือนสัญลักษณ์ของศาลที่ตาชั่งถูกไหมมันก็จะโน้มน้าวกันคนละครึ่งไม่ใช่ว่าเราฟังแต่ทางนู้นอย่างเดียวนะอันนี้สำหรับทำตอนไหนส่วนต่อไปคดีอะไรทำอะไรได้บ้างคดีอะไรทำได้บ้างคือทำได้ทุกคดีครับผมบอกว่าทำได้ทุกคดีจริงๆไม่มีข้อยกเว้นแต่คดียาเสพติดคดีฆ่าคดีปืนคดีทำร้ายร่างกายคดีเพศคดียักยอกคดีทรัพย์คดีทำได้ทุกคดีนะครับต่อไปต้องทำยังไงนะครับต้องทำยังไงคืออันนี้ผมขอข้ามไปข้อ4ก่อนดีกว่าใครทำได้บ้างผมต้องบอกว่าโดยปกตินะครับ คนเราเวลามีคดีเนี่ยก็จะต้องไปหาทนาย แต่หลายคนผมขอพูดนะ หลายคนที่รับชมคลิปนี้หรือสัมผัสกันอยู่ผ่านเรื่องพวกนี้มา ทนายก็ทาคุณเสียมาหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะฉะนั้นมันเหมือนกันครับเวลาคุณป่วยคุณไปหาหมอ คุณอยากรถเสียต้องไปหาซ่อมไปหาช่างใช่ไหมแต่คุณมีคดีคุณไปหาทนาย แต่ผมจะบอกว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นทนายเสมอไป ตัวคุณเองก็ทำได้ญาติผู้ได้รับความเสียหายพ่อแม่ผัวพี่น้องทุกคนทำได้หมดสำหรับใครที่เคยผ่านชีวิตการติดคุกมาแล้วจะรู้ว่าข้างในก็มีอาชีพรับเขียนเหมือนกันนะอย่างตัวผมเองผมก็รับเขียนอยู่มากกว่า 60-70 เคสใครขอขายของนิดนึงเดี๋ยวตอนท้ายค่อยพูดทีนะก็ใช้บริการกันได้นะจริงๆใครก็ทำได้ครับได้รับมอบอำนาจมานะครับก็ไปยื่นต่อศาลได้แล้วไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนก่อนตัดสินนะครับหรือตัดสินมาแล้วชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาทำได้หมดเราสามารถทำได้อันนี้ก็จบสำหรับว่าใครทำได้บ้างนะ ต่อไปครับต้องทำยังไงก็คือไม่มีอะไรมากครับคือมีสำนวนเข้ามาแล้วมีสำนวนมีลักษณะการฟ้องมีพฤติการคดีเข้ามาแล้วเราก็สามารถเขียนเป็นหนังสือเพื่อยื่นต่อศาลโดยมอบเราทำเองหรือบางคนที่อยู่ข้างในไม่ได้ประกันตัวก็มอบอำนาจให้ผู้เกี่ยวข้องทำได้หรือเขียนแล้วไปยื่นให้อะไรอย่างนี้ก็ทำได้อันนี้เราก็บอกไปทั้งหมดแล้วนะ4ข้อที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ศาลลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญาในคดีอาญาไม่ว่าจะคดีอะไรก็ตามมี4องค์ประกอบง่ายๆทวนกันหน่อยคือ1เยียวยา2สำนึกผิด3สืบสอบพินิจ4แถลงประกอบคำรับสารภาพมันมีประโยชน์จริงๆอันนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเราพูดด้วยความจริงด้วยหลักกฎหมายมันสามารถทำได้จริงๆใครหลายคนที่เคยผ่านประสบการณ์พวกนี้จะรู้ว่ามันทำได้จริงๆและต่อมาผมก็อธิบายไปหมดแล้วว่าทำยังไงใครทำได้บ้างและทำอะไรยังไงนะครับคดีอะไรทำได้บ้างนะก็ตามนั้นสิ่งที่ผมเอามาให้ก็เป็นความรู้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกผมใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เยอะด้วยที่ประสบความสำเร็จก็ลองพิจารณาดูสำหรับทีมคนรอหรือผู้ต้องขังมันเป็นองค์ประกอบได้จริงๆมันพิสูจน์แล้วมันพิสูจน์แล้วคุณลองหาข้อมูลได้เลยนะสำหรับสุดท้ายผมก็อยากจะให้ทุกคนลองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะตัวผมเองไม่จำเป็นต้องใช้บริการผมก็ได้นะจะไปใช้ทนายถ้าคุณมีตังค์พอมันหลายๆคนเจอปัญหาคือไม่มีตังค์ตั้งทนายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสู้ไม่ไหวเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วราคาสตาร์ทก็หลักหมื่นอยู่แล้วนะอย่างผมเขียนเองก็ราคาไม่เท่าไหร่ไม่กี่ไม้เท่านะก็อุดหนุนก็ได้อย่างที่คนรู้ก็คือผมรับเขียนแถลงประกอบคำรับสารภาพก่อนตัดสินแล้วขอรับเขียนแถลงอุทธรณ์ฎีกาขอกฎหมายมาการอุทธรณ์ขอกฎหมายใหม่คดียาเสพติดหรือฎีกาพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลหรือขอเขียนประกันตัวผมรับทำหมดยังไงฝากด้วยละกันแล้วก็สุดท้าย ลองเอา4ข้อนี้ที่ผมพูดนะลองไปพิจารณาดูมันเป็นองค์ประกอบช่วยได้อย่างน้อยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีกว่าไม่ทำอะไรเลยดีกว่าสุดท้ายแล้วรู้งี้ฉันทำดีกว่านะก็ลองไปพิจารณาดูสุดท้ายฝากช่องด้วยนะครับทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้ให้กำลังใจกับทีมคนรอและผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศภายใต้คอนเซ็ปต์ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไวอย่าลืมนะครับ หากเราไม่รู้จักคำว่าพลัดพรากเราจะไม่รู้คุณค่าของชีวิตช้อนชั้นชีวิตอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้รอวันที่เขากลับมาครอบครัวเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างชาตินะครับให้กำลังใจกันอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่าไปทำผิดกฎหมายมันไม่สนุกหรอกครับนะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดจากประสบการณ์ตรงจากชีวิตผู้ต้องขังและเคยสัมผัสชีวิตผู้ต้องขังเราไม่ได้เรียนนิติศาสตร์เราไม่ได้เก่งนิติศาสตร์เราไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่โลกแห่งความเป็นจริงทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นมันสามารถทำได้จริงๆนี้คนไม่มีเงินก็ต้องติดคุกทุกคนสิครับนะสำหรับวันนี้ เหมือนเดิมครับ ฝากด้วยช่องผมทัณฑ์กลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook TikTok YouTube IG Line นะ ใครมีปัญหาอะไรปรึกษาถามเข้ามาได้ในนี้เลย แอดเข้ามาถามผมยินดีตอบ ตอบทุกคำถาม ฝากเป็นกำลังใจและเป็นกำลังใจให้ทีมคนรอ ใครได้อภัยก็ดีใจด้วยกับลูกที่ผ่านมา ใครนี่ก็เตรียมตัวรอพักโทษ ทำสืบเสาะรอพักโทษยังไง ใครมีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามา แล้วก็อยากให้นำเสนอข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว EP หน้าจะมาทำให้ อันนี้ EP นี้เป็น EP พิเศษ ไม่ได้เจาะจงเป็น EP ที่ 6 นะ เพราะตอนนี้ทำถึง EP 5 เข้า 6 แล้ว อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่ทำนะ โอเค ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้าน สวัสดีครับ